สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ เรามาต่อนะคะ คืนนี้อีกสักหนึ่ง episode ค่ะ แอดหวานก็เล่าสดๆไปเลยนะคะ ก็จะมีเรื่องราวของการ short note เล็กน้อยอยู่ที่ด้านหน้าของแอดหวานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแอดหวานพูดแล้วมีความวนๆ คือมันต้องนึกค่ะ <laughs> ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะสำหรับ episode นี้นะคะจะเป็นประเด็นที่ว่าเอ่อเกิดอะไรขึ้นนะคะในช่วงของการหมั้นของนางเอกเนี่ยถูกยกเลิกไปในครั้งที่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นการ เข้าใจอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับท่านที่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยด้วยแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่เคยฟังมาแล้วแต่ก็เป็นการเติมเต็มนะคะหวานก็จะเล่าเริ่มตั้งแต่ตอนที่ โหลเย่าเนี่ยไปเล้าหลือนั่นแหละขอร้องนะคะซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเออชอบจังเลยนะคะชอบเหนียวเหนียวแล้วก็ต้องการที่จะมั่นหมายแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่อำเภอชิงอำเภอหัวก็ทำให้นางเอกของพวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในครั้งนี้เลยนะคะเพราะว่านางไม่เพียงแต่ประสบกับความยากลำบากเกือบจะถึงชีวิตแล้วแล้วก็ได้เห็นชีวิตสภาพของประชาชนที่ได้รับความลำบากนะคะนางก็รู้สึกเข้าใจถึงความยากลำบากของการเป็นแม่ทัพนะคะทั้งของทั้งพ่อแม่ด้วยแล้วก็รวมทั้งมองหลิงปู้อีในแง่ในแง่ที่ดีขึ้นด้วยค่ะในยุคที่โกลาหลแบบนี้นะคะในกรียุคอะไรแบบนี้ค่ะแม้กระทั่งความปลอดภัยของตัวเองก็ยังยากที่จะปกป้องเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องอื่นๆก็อยากเก็บมาใส่ใจเยอะก็ทำให้นางเอกเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะทีนี้ประสบการณ์นะคะก็ทำให้ความรู้สึกของนางเอกกับโหลเย่าเนี่ยคือการที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มันก็เกิดเกิดเป็นมิตรภาพอันอบอุ่นขึ้นมานะคะซึ่งนางเอกของพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วนางมีความรู้สึกกับโหลเย่าเนี่ยเป็นเพื่อนเสมอมากกว่าแต่ว่าโหลเย่าอะค่ะคือเขาไม่ได้คิดเป็นเพื่อนเขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับนางเอกไปแบบว่าแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นคู่นะคะพอโหลเย่าเสนอการแต่งงานขึ้นมาจริงๆแล้วเราจะเห็นว่านางเอกของพวกเราก็มีท่าลังเลอยู่คู่หนึ่งนะคะแต่ด้วยความที่นางก็ไม่รู้ว่าองค์ประกอบของการแต่งงานมันจะต้องมีอะไรบ้างความรักไหมอะไรไหมคือนางเอกก็ยังไม่เข้าใจนะคะในสมัยโบราณเนี่ยไอ้เรื่องของการแต่งงานในสมัยนั้นนะคะสมัยฮั่นตอนนั้นมันจะต้องเป็นเรื่องราวของของแม่สื่อนะคะหรือผู้ที่จับคู่แล้วก็ต้องเป็นไปตามคำสั่งของท่านพ่อท่านแม่นะคะแต่ว่าโหลเย่าเนี่ยเขาได้ให้สัญญากับตัวของนางเอกนะคะในนิยายต้นฉบับว่าหลังจากแต่งงานแล้วเขาก็จะไม่บังคับนางเช่นเดียวกันคือจะไม่ผูกมัดนางเลยนางอยากทำอะไรนางทำไปเพื่อนๆคิดว่าเหตุผลนี้มีหรือนางเอกเราจะจะปฏิเสธนะคะเพราะนางเอกเราเนี่ยใฝ่ฝันที่สุดคือความเป็นอิสระเสรีค่ะทำให้นางนะคะรู้สึกว่าโหลเย่าเนี่ยโอ้โหจริงใจกับนางสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนางก็เลยตกลงเห็นด้วยเช่นกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะภายหลังก็จะเกิดอุบัติเหตุกับครอบครัวของเหอเจ้าจิน ก็แม่ทัพเหอนั่นแหละค่ะอย่างที่หวานได้เล่าไปแล้วใน episode ก่อนหน้านี้นะคะก็พ่อและพี่ชายทั้งหมดเสียชีวิตในสนามรบไปเลยค่ะก็นายพลเหอปรารถนาไว้ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจนะคะว่าขอให้งานแต่งงานของโหลเย่าแล้วก็เหอเจ้าจินเนี่ยคือเป็นไปตามกำหนดการเหมือนเดิมตั้งแต่ที่เคยมั่นหมายกันมาตั้งแต่เด็กนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นความปรารถนาสุดท้ายของนายพลใหญ่ที่ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเพื่อนๆก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะก็ตระกูลเฉิงค่ะตระกูลแม่ทัพเช่นเดียวกันนะคะให้ลูกสาวถอนตัวทันทีค่ะส่วนเหนียวเหนียวนั้นร้องไห้นะคะก็เศร้าแหละเพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่านางจะเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็รู้อะไรเป็นอะไรคือชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแต่จริงๆแล้วนางก็คิดถึงว่าเออทำไมนะสิ่งดีๆใช่ไหมคะมันต้องพรากไปจากชีวิตของนางด้วยแล้วโดยที่นางก็คิดอยู่เสมอว่านางเป็นคนโชคร้ายนะคะเพื่อนๆจะเห็นแล้วตรงเนี้ยเรื่องราวตรงนี้ของนางเอกคือเดินตามเส้นทางของนิยายต้นฉบับที่เป็นโครงหลักมานะคะนางเอกมีความน้อยเนื้อต่ำใจดังนั้นนะคะถึงแม้ว่าเอ่อตอนเนี้ยคือด้วยความที่เติบโตขึ้นเนี่ยนางเอกก็จะเข้าใจว่าเอาละความรักของคนสองคนมันก็ไม่ใช่ความรักของเด็กๆแล้วต้องนึกถึงชาติบ้านเมืองแล้วก็เหตุผลแล้วก็คุณธรรมนะคะในที่สุดก็นางเอกก็เลือกที่จะถอนตัวจากการแต่งงานซึ่งในหนังสือนิยายก็ทางโหลเย่าเองก็เห็นด้วยกับการถอนตัวเพราะว่าก็เป็นคนที่ที่เด็กที่โตแล้วเช่นกันแต่ว่าสำหรับในละครเราจะเห็นว่าโหลเย่าก็ยังมีความเล้าหรืออยู่ใช่ไหมคะก็ยังมีความแบบว่าข้าจะไม่มีทางแบบ มาตัด มาตัดการมั่นของพวกเราอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับคือเขาก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าคือควรที่จะที่จะยกเลิกกันแต่ความสัมพันธ์หลังจากที่เลิกกันแล้วนะคะในนิยายต้นฉบับคือยังเป็นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่นะคะทีนี้ค่ะเหตุการณ์นี้นะคะถึงแม้ว่านางเอกของพวกเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่แบบว่าถอนตัวจากการแต่งงานด้วยเนี่ยแต่ว่าก็มีผลกระทบกับนางมากมายเช่นเดียวกันเพราะว่าในสมัยโบราณนะคะการที่ผู้หญิงเนี่ย ถอนมั่นถูกถอนมั่นด้วยแล้วก็ต้องถอนมั่นด้วยนะคะไม่มีสัญญาแต่งงานในตอนนี้แล้วเนี่ยโอ้โหค่ะมากันเพียบค่ะศัตรูนะคะเรียกว่าศัตรูไหมคนที่ไม่ชอบขี้หน้านางเอกเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่นางหลิงไม่ว่าจะเป็นอองค์หญิงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงนะคะมีทั้งองค์หญิงมีทั้งท่านหญิง <laughs> ไม่ชอบหน้านะคะต่างก็รอดูเรื่องราวของเฉิงเศร้าชางหรือว่าเหนียวเหนียวเนี่ยคือรอที่จะตามมาหัวเราะเยาะนะคะเห็นว่าเป็นเรื่องตลกแล้วก็นำไปล้อนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะก็คือจะรอว่านางเอกจะจะออกมาให้เห็นหน้าเมื่อไหร่หรือไม่ก็จะไปเยี่ยมที่บ้านเองเลยนะคะเพื่อที่จะไปแบบว่าหัวเราะเยาะค่ะแต่ว่านางเอกเราถึงแม้ว่าภายนอกนางจะทำเป็นไม่สนใจนะคะแต่ว่าการนินทาว่าร้ายต่างๆนี้มันก็ทำให้เป็นเรื่องที่หงุดหงิดใจของนางเช่นเดียวกันนะคะแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้นะคะพีคตรงนี้แหละค่ะหลิงปู้อีค่ะหลังจากที่เขารู้นะคะว่า นางเอกของพวกเราเนี่ยได้ยกเลิกการมั่นหมายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลิงปู้อีไปขอราชโองการแต่งงานจากฮ่องเต้โดยทันทีเลยนะคะส่วนฮ่องเต้นั้นพีคกว่าค่ะเขาก็จะบอกลูกชายบุญธรรมว่าราชโองการเขาเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเทียบแบบเป็นเวลานะหวานเทียบให้ว่าประมาณว่าสมมุติว่า เอ่อเรื่องราวของการถอนมั่นนะคะรู้ในช่วง สิบโมงเช้าเนี่ยเนี่ยช่วงบ่ายโมงอ่ะคือหลิงปู้อีได้ราชโองการในการแต่งงานแล้วนะคะในในนิยายคือแบบมีความแบบน่ารักตรงนี้นะคะแล้วคือหลิงปู้อีเขาก็ได้รับการเรียนรู้มาด้วยนะคะจากการที่เขาไม่ทันจากการที่เขาพลาดจากการมั่นในครั้งแรกไปจนเกือบจะทำให้อกหักตลอดกาลนะคะโอ้ตรงนี้ต้องเชียร์ฮ่องเต้สุดๆเลยนะคะน่ารักจริงๆค่ะ ไออันที่จริงแล้วนะคะหลิงปู้อีเนี่ยก็คือสภาพจิตใจแล้วก็ชีวิตความเป็นมาก็จะคล้ายๆคือเหมือนกับว่าสภาพจิตใจคล้ายๆกับนางเอกนะคะเพราะว่า ถึงแม้ว่าเขาได้พบกันเมื่อครั้งแรกนานมาแล้วเนี่ยได้เห็นแค่มือของนางเพียงแค่อย่างเดียวเนี่ยแต่ว่าเขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดจริงๆนะคะ <laughs> ฉลาดแล้วก็ฉลาดจริงๆด้วยไม่ใช่ฉลาดชั่วคราวค่ะต่อมานะคะหลิงปู้อีเนี่ยแอบตามต้องใช้คำว่าแอบตามเพราะเขามีสายอยู่ไปทั่วเลยนะคะแล้วก็ลูกน้องจอมจอมจอมรู้ใจเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยก็มีมีการส่งสายไปคอยสืบเรื่องราวของนางเอกอยู่ตลอดเวลาค่ะเรียกได้ว่าแอบตามนะคะเรื่องราวชีวิตของนางเอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยแล้วหลิงปู้อีเนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหนียวเหนียวคือคือไม่ได้อยู่นอกข่าวลือเลยทั้งเรื่องของด้านซนคือเป็นคนที่ซนแล้วก็ดื้อรั้นมากแล้วก็ไม่เป็นที่พึงพอใจในในครอบครัวแต่ว่าตรงกันข้ามค่ะนางยังคงมีความเป็นชีวิตชีวาแล้วก็มีความน่ารักมีความฉลาดจุดนี้เป็นจุดที่หลิงปู้อีประทับใจนะคะเพราะฉะนั้นพระเอกเราตกหลุมรักนางเอกของเรามาก่อนเรื่อยๆแล้วก็ <laughs> เออแต่ว่าในละครในเวอร์ชันละครไม่ได้มีการแสดงถึงตรงนั้นว่าพระเอกส่งสายสืบไปแต่จะมีแต่อาเฟยใช่ไหมคะก็ซึ่งจริงๆแล้วนั่นนะคะมีสายอยู่ตลอดเวลานะคะพระเอกจะได้ได้รู้ข่าวของแม่นางสี่เฉิงตลอดเวลาค่ะแล้วหลังจากที่เขาได้เห็นว่าเหนียวเหนียวนะคะกับโหลเย่าได้จับคู่กันก็คือมีสัญญาแต่งงานกันนะคะโอ้โหเขาไม่สามารถจะอยู่นิ่งได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าเพราะว่าเขาพยายามที่จะเข้าไปก็จริงแต่เขาก็เห็นว่านางเอกอ่ะมีความสุขมากมีชีวิตชีวาสุดๆเลยแล้วก็ดูพอใจกับการที่จะได้แต่งงานกับโหลเย่าค่ะเพราะฉะนั้นหลิงปู้อีนะคะเขาก็เลยต้องยอมถอยออกมาก็เลยคำว่าถอยคือเขาไม่ได้เอ่ยแม้กระทั่งคำว่ารักนะคะในตอนนั้นเพราะว่าเอ่ยไปมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะนางเอกดูจะมีความสุขความสุขที่จะได้แต่งกับโหลเย่านั่นเองค่ะทีเนี้ยหลิงปู้อีนะคะเขาก็เลยอ่ะไม่พูดแล้วคำว่ารักปฏิเสธที่จะเปิดเผยความในใจของเขาที่มีให้กับนางเอกรู้ไปตรงๆนะคะเพราะปกติเขาเป็นคนพูดอ้อมโลกอยู่นั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะมีเหตุผลอื่นๆด้วยนั่นคือ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ตลอดเวลาคือเขามีภาระไงเรื่องการแก้แค้นนะคะก็เหมือนกับว่าร่างกายของเขามันต้องต้องเตรียมพร้อมสำหรับการแก้แค้นละกันแล้วก็ถ้าไม่มีความรักอาจจะทำให้เขาอาจจะทำให้เขากระฉับกระเฉงกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามหัวใจเขามันก็เจ็บตุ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 บนั่นแหละค่ะเขาก็เขาก็ไม่กล้าเอออย่าดีกว่าอย่าสารภาพรักดีกว่านะคะอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่ได้เห็นว่านางเอกแล้วก็โหลเย้ามั่นหมายไปแล้วนะคะหลิงปู้อีก็ตระหนักได้ว่าการรักใครสักคนเนี่ยจะต้องพูดออกไปจะต้องพูดให้มากกว่านี้ค่ะมีการเรียนรู้แล้วนะคะไม่เช่นนั้นก็จะต้องเนี่ยแหละเก็บมาทรมานทุกวันทุกวันอยู่คนเดียวเพราะแม้กระทั่งความในใจของตนเองก็ไม่ได้บอกกับผู้หญิงที่ตัวเองรักนะคะทีนี้พอหลังจากที่หลิงปู้อีได้รู้ว่าเฉิงเซ่าชางแล้วก็โหลเย้าเนี่ยได้ถอนตัวแล้วจากการแต่งงานนะคะหลิงปู้อีก็เลยโอ้โหคราวนี้เลยค่ะ speed แบบว่าบวกไปเลยนะคะ สองร้อยสามร้อย เท่าไปเลยค่ะไม่รออีกแล้วนะคะไปนะคะไปขอราชโองการเลยนะคะคิดได้ค่ะมีพ่อบุญธรรมเป็นฮ่องเต้นะคะนี่หลิงปู้อีนะคะก็เป็นลูกชายบุญธรรมที่ชอบธรรมของท่านจักรพรรดิเหวินนี่แหละค่ะแล้วจักรพรรดิเหวินก็รักหลิงปู้อีสุดๆเลยนะคะราวกับว่าเขาเป็นลูกชายในไส้ของตัวเองทีเดียวค่ะรักมากมายเลยนะคะพยายามจับคู่ให้เขามาแล้วก็หลายครั้งแต่ก็ปวดหัวมากเพราะว่าหลิงปู้อีไม่มองสาวใดเลยค่ะนี่เมื่อเขาได้ยินว่าหลิงปู้อีเนี่ยมาขอราชโองการเพื่อที่จะไปอภิเษกสมรสนะคะไปแต่งงานเอาเมียนั่นแหละก็จักรพรรดิก็มีความสุขเกินกว่าจะหยุดยั้งได้นะคะแล้วสิ่งที่พีคกว่านั้นอย่างที่หวานบอกก็คือจักรพรรดิเขียนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าจักรพรรดิเป็นคนรู้ดีที่สุด <laughs> ที่จะอนุญาตความปรารถนาของท่านแม่ทัพเหอนั่นเองค่ะท่านแม่ทัพเหอคือท่านพ่อของเหอเจาจินนะคะดังนั้นค่ะทุกอย่างพร้อมนะคะหลิงปู้อีก็ได้ในทันทีเลยแต่ที่ดูในตัวอย่างใน ในช่วงของละครเราจะเห็นว่ามันมีความยาวกว่านั้นเนาะยังไม่เห็นราชโองการที่จะมาแบบว่าทำสัญญาแต่งงานเลยรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องราวยาวกว่านั้นนะคะคงจะแต่งให้มันเป็นแนวตลาดให้มีความแย่งชิงผู้ชายกันด้วยไหมเดี๋ยวต้องรอดูแต่ผู้ชายเราก็ต้องมั่นคงแข็งแรงอยู่กับนางเอกของพวกเราคนเดียวนะคะเดี๋ยวเราดูว่าเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรค่ะเอาละค่ะสำหรับนะคะคนที่ตื่นเต้นต่อมาไม่แพ้กับฮ่องเต้ก็คือจักรพรรดินีหรือว่าฮองเฮาแล้วล่ะค่ะพอฮองเฮารู้ว่าอุ๊ยหลิงปู้อีตัดสินใจที่จะแต่งงานแล้วเออเธอก็จะมีลูกสะใภ้ในอนาคตแล้วนะคะฮองเฮาก็เลยบอกว่าไหนเรียกมาเลยเรียกมาเรียกเข้ามาเข้าวังนะคะเพื่อที่จะได้เห็นลูกสะใภ้ในอนาคตอย่างใกล้ๆค่ะดังนั้นจักรพรรดินีหรือว่าฮองเฮานะคะก็เลยฝึก เฉิงเซ้าชางของพวกเราเองเลยตอนที่นางเข้ามาอยู่ในวังนะคะอยากเห็นนางเป็นเป็นว่าที่สะใภ้ที่สมบูรณ์แบบนะคะทีนี้ค่ะ สองคนนี้เขาก็รักกันจนได้นะคะ พระเอกกับนางเอก คือพระเอกรักอยู่แล้วแต่นางเอกเนี่ยนะคะก็คือมารู้ใจตัวเองแล้วก็รักกันได้รักพระเอกอย่างสุดๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็เกิดเหตุการณ์ในวันแต่งงานนะคะ ซึ่งก็ต้องไปฟังอีก episode หนึ่งนะคะ เพื่อนๆขาหวานได้ลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวชีวิตของหลิงปู้อีค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อให้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยคือคือผู้ชายถูกเนรเทศไปเรียบร้อยแล้วไปอยู่ชายแดนห่างไกลนะคะ นางเอกก็เศร้าเสียใจสุดๆเลยนะคะ แล้วก็วิธีการของนางคือทั้งป่วยด้วย ป่วยก็นานแล้วก็ซ่อนตัวเก็บตัวเงียบอยู่ในวังนะคะ นางไม่ออกจากวังค่ะ อยู่เพียงลำพังด้วยนะ แล้วก็แม้ว่าท้ายที่สุดแล้ว ท้ายที่สุดนะคะ เน้นท้ายที่สุด หลิงปู้อีกลับมานะคะ สองคนนี้ได้แต่งงานกันอย่าง อย่างพิธีใหญ่โตเลยนะคะ เพื่อนๆต้องรอให้ถึงตอนนั้นนะคะ ซึ่งอยู่ใน part ที่สองค่ะ ก็สำหรับ part ที่หนึ่งนะคะ มีประมาณ ยี่สิบ กว่าตอนก็ใกล้จะจบแล้วเนาะ เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะ ดูไปพร้อมกันค่ะ หวานก็ติดมากเช่นกันเรื่องนี้นะคะ ก็สำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะ ฝันดีกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ